เราสามารถแทรกคลิปวิดีโอลงไปในใบงานได้หรือเปล่าและมีวิธีการอย่างไร แล้วถ้าเกิดสร้างใบงานแบบให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอ คุณครูจะมีการตั้งคำถามแบบไหนที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการคิดไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ Live Worksheet episode ที่ ยี่สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างใบงานนะครับ โดยการแทรกคลิปวิดีโอลงไปในใบงาน ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อาจจะมีการตอบคำถาม เป็นคำถามปลายปิดที่เป็น multiple choice ก็ได้ เป็นแบบเลือกตอบก็ได้ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ คุณครูยังสามารถสร้างเป็นคำถามปลายเปิดนะครับ เพื่อฝึกกระบวนการคิดให้กับนักเรียนได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดอยากให้รวดเร็วเนี่ยแนะนำว่าให้เตรียมใบงานไว้ในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ก็อาจจะมีหัวข้อของใบงานนะครับ มีที่ให้พิมพ์ชื่อนะครับ มีพื้นที่ในการแปะคลิปวิดีโอลงไปในลักษณะแบบนี้ และที่สำคัญนะครับก็คือคำถาม คำถามที่นักเรียนจะต้องตอบคำถามหลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคำถามปลายเปิดนะครับ เล็กๆที่จะช่วยเสริมนะครับ หรือฝึกทักษะกระบวนการคิดให้กับนักเรียน โดยผ่านคำถาม สาม ข้อนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นคำถามปลายปิดไม่ว่าจะเป็นแบบ multiple choice แบบเลือกตอบแบบตอบสั้นๆนะครับ เชื่อว่าคุณครูสามารถออกแบบกันได้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ถามความรู้สึกก่อนก็คือ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการถามความรู้สึกก่อนก็ได้นะครับ อันที่สองนะครับ ขยับเพื่อให้นักเรียนฝึกคิดเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ นักเรียนชอบฉากไหนที่สุดเพราะอะไรนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะอยากตอบสักสองฉากได้ไหมคุณครูนะครับ ฉากหนึ่งขอฉากที่มีความสุข ฉากหนึ่งอาจจะเป็นฉากของความเศร้าก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อที่สองคือนักเรียนชอบฉากไหนที่สุดเพราะอะไรนะครับ ข้อที่สามนะครับ คำถามข้อที่สามนี้สนุกมากๆนะครับ และนักเรียนชอบตอบมากๆ คำถามข้อที่สามจากประสบการณ์ที่เคยใช้กับนักเรียนนะครับ ก็คือหากนักเรียนนะครับ สมมุติว่านักเรียนได้มีโอกาสเป็นผู้กำกับคลิปวิดีโอนี้เอง หนังสั้นนี้เอง นักเรียนอยากเปลี่ยนฉากไหน เปลี่ยนอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นการตัดบางฉากออก เพิ่มบางฉากเข้าไป เปลี่ยนบางฉาก เปลี่ยนอย่างไร และเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ นี่ก็เป็นคำถาม สาม ข้อที่น่าจะใช้ในการฝึกกระบวนการคิดนะครับ ในการให้เหตุผลนะครับ ในการดูคลิปแล้วให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนจริงๆ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ หรือถ้าคุณครูท่านใดมีคำถามอื่นๆนอกเหนือจากนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันให้กับคุณครูท่านอื่น ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แน่นอนครับว่าการแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเรานำใบงานนี้ไปสร้างใน Live Worksheet กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาตั้งต้นที่ My Dashboard ของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ My Worksheet นะครับ กด Add Worksheet ครับผม หลังจากนั้นก็ทำการ Add Media ก็คือการแทรกไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปภาพที่เราได้เตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกไฟล์ที่เตรียมไว้แล้วกด Open นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะกด Save ได้เลย หลังจากที่กด Save เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการติ๊กเลือกในส่วนตรงนี้ ซึ่งมันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติ เราก็กดไปที่ Insert Selected นะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์นะครับใบงานลงไปนะครับ พิมพ์ชื่อของใบงานลงไปนะครับ ใบงานนะครับ ขออนุญาตตั้งใบงานแบบคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะใส่เป็นลบนะครับ student นะครับ language ตรงนี้ผมจะพิมพ์เป็นไทยนะครับ subject ก็จะเป็นอื่นๆก็แล้วกันนะครับ main content ขออนุญาตเป็นอื่นๆนะครับ อันนี้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ อันนี้ใส่เป็นเกรดห้านะครับ อันนี้ตอบ no เลือกอายุสักประมาณ สิบ นะครับ แล้วก็ถึง สิบสอง นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มที่เขียนว่า save and edit element นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะพาเราขยับมาที่ในส่วนของแท็บเมนู edit element นะครับ เราก็จะทำการนะครับใช้ open answer ลงไปก่อนตรงนี้เพื่อให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ YouTube Player ตรงนี้ล่างสุดเลยนะครับ เราจะกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้เรากรอบไปในพื้นที่ที่เราได้เตรียมมาไว้นะครับ อาจจะไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะกดที่รูปดินสอหนึ่งครั้งนะครับ เขาบอกว่าให้เรานะครับนำนะครับลิงก์ของ YouTube มาใส่นะครับ ตรงนี้มันมีจุดๆๆคิดว่านะครับน่าจะต้องนำแค่ข้างหลังมาใส่นะครับ ข้างหลังยังไงเรามาดูตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเลือกคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับ มีความยาวนะครับ สาม นาที สี่สิบสี่ วินาทีนะครับ เราน่าจะต้องคัดลอกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเท่ากับตรงนี้มานะครับ นี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้ หรือถ้าเกิดเราแชร์เป็นแบบ embed นะครับ ผมขออนุญาตเช็คดูนิดนึงว่ามันมีไหมนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วนะครับ เราจะลองคัดลอกตรงนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยังไงถ้าเกิดระบบมีการปรับเราก็จะได้ดูไปพร้อมกันนะครับ ในที่นี้นะครับ พอเรากดเข้าไปในคลิปวิดีโอที่เราต้องการแล้วนะครับ ลิงก์ของคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Youtube ดอท คอม สแลช วอท เครื่องหมาย question mark ตัว v แล้วก็เท่ากับให้เราคัดลอกข้อความทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่หลังเท่ากับแบบนี้ แล้วนำมาใส่ในส่วนตรงนี้นะครับ อ่าลบจุดจุดจุดออกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วลองกดเซฟดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ เหมือนว่าตรงนี้ยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองกดเซฟอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณครูจะใช้คลิปใดนะครับ ให้เรากดเข้าไปในคลิปนั้นๆก่อนนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ ในลิงก์ของคลิปเนี่ยหลังเท่ากับนะครับ ให้เราคัดลอกข้อความทั้งหมดตรงนี้นะครับ มาแล้วก็นำไปวางนะครับ ในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังคำที่เขียนว่า embed slash เนี่ยมันจะมีจุดอยู่ สาม จุด ให้เราเนี่ยลบจุด สาม จุดออก แล้วนำสิ่งที่เราคัดลอกเนี่ยมาวางแล้วกดเซฟได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่ตรงนี้นะครับ เป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ก็จะต้องใช้ open answer เหมือนเช่นเคยนะครับ อันนี้จะเป็นให้นักเรียนได้พิมพ์นะครับคำตอบเข้ามาแล้วก็คุณครูเนี่ยจะไปตรวจเองนะครับ ตรงนี้ผมจะขออนุญาตนะครับ เลือกไปในส่วนตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้จะว่างไม่ได้นะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งสักนิดนึงนะครับโอเค อันนี้จัดชิดซ้ายนะครับ สักขนาด สิบหก นะครับ ตัวหนังสือเป็นสีดำก็ได้นะครับโอเค ในลักษณะแบบนี้แล้วกดเซฟอ่าในลักษณะแบบนี้นะครับอืมเหมือนว่าสีดำจะดูยากเอาไปสีนี้แดงก็ได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วกด duplicate นะครับ แล้วกด duplicate นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการตรวจสอบดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าชื่ออาจจะต้องมีการเปลี่ยนสักนิดนึงนะครับ ให้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็จัดชิดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีน้ำเงินนี่แหละนะครับปึ๊บอ่าเลื่อนลงมานิดนึงนะครับอ่าโอเคนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราทำการตรวจสอบแล้วเราจะกด Save and View เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าใบงานของเราจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นคุณครูก็สามารถที่จะส่งใบงานนี้ไปให้กับนักเรียนนะครับได้เลยเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนักเรียนก็จะตอบคำถามตรงนี้เป็นการเรียนรู้ไปกับคลิปวิดีโอด้วยนะครับได้ดูคลิปวิดีโอแล้วคุณครูจะได้ทราบว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรมีความคิดเห็นยังไงนะครับมีความรู้สึกยังไงผ่านคำถามปลายเปิดที่อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยตรงนี้นะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้คลิปนี้ไปใช้ประโยชน์จริงๆในห้องเรียนของทุกท่านส่วนใครมีไอเดียในการที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วตอบคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆให้กับคุณครูท่านอื่นๆต่อไปได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยแล้วเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันแบบนี้พัฒนาการสอนไปด้วยกัน TeachdENT Share ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านที่กำลังพัฒนาการสอนและเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อที่จะเป็นครูที่ดีกว่าเดิมในแบบฉบับของตัวเองทุกๆท่านครับ